วันนี้ผมจะพูดในเรื่องของคำว่า การตัดอย่างไรเพื่อที่จะไม่ให้มันถูกนิ้วเรานะก็คือแทนที่มันจะ ตัดโดนหลืบนิ้วเราเป็นแผลนะฮะวิธีการ วิธีการนะฮะสมมติ สมมติเราคีบผมมาอย่างนี้ใช่ไหม สมมติเราคีบผมมาบนนิ้วเรานะครับ เราพยายามยะก็คือเราจะต้องให้นิ้วชี้นี่ขึ้นมานะครับ คือเราจะไม่ไม่ไม่วางแบบนี้นะคือเราจะไม่วางตัดอย่างนี้นะ ก็คือเราจะต้อง สายตาเวลาเราวางก็คือเพื่อที่จะให้นิ้วชี้มันขึ้นมาอยู่ในในด้านบน เพื่อที่จะให้กรรไกร ให้กรรไกรเราวางได้อย่างนี้เลยนะแล้วเราก็อ้าอ้าปากของกรรไกรนะเวลาเราตัด นะครับ เราก็ตัดเพียงแค่ ประมาณสักเซนสองเซนสามเซนนะฮะ โดยที่ว่าอะไรให้ ปลายกรรไกรมันโผล่ ดันไปด้านหน้าแทนที่มันจะเอียง ขนานกับนิ้วชี้เรานะ มันก็เลยกลายว่ายิ่งตัดยิ่ง สนุกมือมันก็จะเข้ามาในหลืบนิ้วเราได้นะครับ วางบน ปลายนิ้วชี้เนี่ย เราก็ตัดอย่างเงี้ย มันจะไม่มีทางที่จะโดนเลย มันก็เหมือนกับ พวกกุ๊กที่ทำกับข้าวใช่ไหมที่เขาหั่นหัวหอมอะ คือเขาจะต้องใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับหัวหอมแล้วก็มีดอ่ะมันจะอยู่ ชิดกับนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะครับแต่ ปลายของมีดมันจะ เฉียงห่างจาก ปลายนิ้วโป้งกับ ปลายนิ้วชี้ออกนิดหนึ่งเพื่อที่จะ ซอยหัวหอมให้มันเป็นแว่นแทนที่มันจะโดนแฉลบเข้านิ้วนะฮะมันก็จะมีหลักการเดียวกัน กรรไกรก็เหมือนกันนะพอเราคีบผมปุ๊บพอเราเห็นใช่ไหม เราเห็นเกณฑ์แล้ว ตอนนี้มันจับได้อยู่ประมาณสองนิ้วนะสองนิ้ว วิธีการวางก็คือวางอย่างนี้เลยนะแล้วก็ตัด แทนที่เราจะเอียงให้มัน ขนานกับนิ้วเรามันก็จะมีปัญหาเรื่องของการตัดโดนนิ้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ หลังจากที่ เราซอยไล่ทั้งหัวเสร็จแล้ว เราจะทำเพื่อทำให้มันปลายมันผิวนะวิธีการแซก เราคีบผมขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมขึ้นมาประมาณให้มันโผล่ขึ้นมาประมาณสักเซนหรือสองเซน พยายามอย่า อย่าตัดให้มันป้านนะฮะ อย่าตัดให้มันเป็น ฟันปลา ซิกแซกอ่ะ เป็นป้านมากเกินไปเพราะว่าถ้าเป็นผมสั้น ผมสั้น เวลาถ้าเขาหวีขึ้นมาเงี้ยมันก็จะดูเป็นคลื่นนะฮะ ถ้าเป็นไปได้ก็คือหลังจากที่เราซอยตัดขอบ ก็คือตัดตรงๆหมายถึงว่าเราได้กรอบเสร็จแล้วทีนี้เราจะมาเช็คหนาบาง ถ้าเป็นไปได้นะฮะก็คือเราคีบผมเสร็จปุ๊บ ให้เส้นผมโผล่ออกมาประมาณสัก นิ้วหนึ่งนะครับวิธีการเข้ากรรไกรก็คือเข้าให้มันขนานกันเลย เข้าให้ขนานกับเส้นผมเลยนะฮะ เพราะว่าไอ้เส้นที่มันเบียดกันอยู่อะ เส้นที่มันเบียดกันอยู่อะ มันก็จะได้ขาด ออกไปนะ เพราะว่าอย่าลืมว่าเราปรับองศาเราตัด ตัดไล่องศาแล้วไล่ระดับองศาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ทรงของมันอยู่แล้วแต่ปัญหาก็คือปลายไม่ผิว แต่ถ้าเรามาแซกแซกเป็นฟันปลาเป็นมุมป้าน มันก็ยิ่งมีปัญหาอีกเวลาเราปล่อยโดยเฉพาะ โดยเฉพาะพวกฐานพวกเนี้ยถ้าเราแซก แซกเป็นมุมป้านมากเกินไปเวลาเราหวีลงมาปุ๊บอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็น ไม่เป็นเกณฑ์ของของกรอบนะครับมันก็จะมีลักษณะสั้นยาวสั้นยาวดูแบบ ความถี่ของ การทิ้งตัวของเส้นผมไม่เรียงระดับไม่ผิวระดับเป็นเส้นตรงทีเดียว ผมจะพูดถึงในเรื่องของ การซอยผมสั้นนะเป็นการยกไล่ระดับเป็นการแบ่งกลีบส้มเป็นการซอยในแนวตั้งนะ เพื่อให้เห็นภาพระหว่างผมแห้งนะครับแห้งด้านซ้าย ขวาด้านเปียก ในกรณีที่ผมมันสั้น คือทรงนี้มันสำเร็จแล้วก็คือจะไม่ตัดอีกแล้วแต่เพื่อให้จับให้เห็นภาพนะครับ แบ่งเป็นกลีบส้มนะก็คือผมจะให้เห็นภาพว่าผมเปียกกับผมแห้ง แล้วแบ่งเป็นกลีบส้มนะ เพราะมันมีปัญหามากที่สุดในเรื่องของการจับจับอย่างไร ในการที่จะ ยก ปรับองศา แต่คนที่ตัดเหนือหวีได้นะครับมันไม่มีปัญหาหรอก นะครับเพราะว่าเขารู้ทักษะ แต่บางคนเขาเขาไม่สามารถที่จะตัดเหนือหวีได้ มันก็จะมีปัญหาในเรื่องของการจับ แบ่งเป็นกลีบส้มนะ แบ่งเป็นกลีบส้ม นี่คือสเปคด้านล่าง เราก็ เราก็ใช้นิ้วนะครับใช้นิ้วชี้วางนะครับแล้วก็ใช้หวี หวีด้านล่างนะครับ ค่อยๆยกอย่างนี้นะ ตัด พอเราตัดเสร็จนะฮะยังไม่ต้องปล่อยนะฮะยังไม่ต้องปล่อย เราก็เกี่ยวอีกนะครับเกี่ยวเสร็จปุ๊บเราค้างหวีไว้ก่อนนะครับนิ้วเราค่อยๆถอนมานะครับก็ตัด ตัดเสร็จยังไม่ต้องปล่อยนะฮะ เราใช้หวี หวีค้างไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตัด แต่ในขณะเดียวกันก็คือสายตาเราต้องมอง นิ้วเราต้องคีบองศาให้ได้นะครับเพราะว่า ศีรษะมันสูงขึ้นไปมันก็จะมีลาดเทของคำว่าโค้งนะครับเราก็ต้องพยายามปรับองศาให้ได้ มันไม่ใช่ว่าเราจะต้องเบ้ลงมาเป็นสี่สิบห้าตลอด เพราะว่าการซอยผมสั้นมันก็เป็นการซอยให้ขนานกับผนังศีรษะมันก็คือต้องต้องโค้งตามรูปศีรษะนะครับ อย่างที่หนึ่งเสร็จแล้วนะอย่างที่สองก็คือ พอเราแบ่งกลีบส้มแล้วใช่ไหมแบ่งกลีบส้ม เราก็ใช้นิ้วนิ้วชี้นะนิ้วชี้เสร็จแล้วเราก็ใช้ส่วนด้านบนก็ได้นะแต่เราแต่เรา เราจะประสานกันระหว่างหวีกับนิ้วมือข้างซ้ายเพื่อที่จะคีบผมนะ พอหวีจะสอดไปนิ้วเราต้องรีบลงมาเลยนะครับ พอสอดไปปุ๊บนิ้วเราลงมาเลยวาดมาเลยอย่างเงี้ย นะครับ ไม่ต้องกลัวว่า ผมที่มันสั้นที่เราวาดมามันจะมารวมกันถึงจะรวมกันนะผมมันสั้นมันก็จะหลุดไปโดยปริยาย แต่เจตนาแล้วก็คือเราต้องการกลีบนี้ เราต้องการกลีบนี้นะฮะ เราต้องการกลีบนี้ นิ้วชี้เราเนี่ยเราก็ต้องเพ่ง กำหนดเลยว่าเราจะต้องกินกลีบนี้นะ นะครับ ก็ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ พอไล่เป็นกลีบไปแล้วกลีบซ้ายมาด้านขวามาด้านซ้าย นะครับ เราก็ยังสามารถที่จะรวบรวมมาเช็คในคราวหลังได้สำหรับผมสั้น ไม่ใช่แค่ผมสั้นนะผมยาวก็เหมือนกันมันก็มีการรวบ รวบมาเช็คได้นะครับ แต่ทีนี้บางคนอาจจะ คิดว่า มันไปแย้งไปแย้งกับเวลาเราดู YouTube ดูคลิปต่างๆ ทำไมบางคนก็ชอบจับ จับมาเป็นลักษณะหงายมือ นะครับ ก็ฝึกแต่ละค่ายแต่ละสถาบันมันไม่เหมือนกันมันก็สุดแล้วแต่ แต่อย่างที่บอกในส่วนของผมหลักสูตรผมก็คือรูปศีรษะมันโค้งนิ้วเราสามารถที่จะคว่ำไปอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะได้โค้งตามรูปศีรษะ แต่ถ้าถ้าเรามาจับแบบเนี้ย ตัดใช่ไหม ไอ้บางคนมันมันโค้งได้มันก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้ามันตัดตรงๆไปเลยนะครับ ตัดตรงๆไปพอขึ้นมาปุ๊บก็ตรงขึ้นมาก็ตรงมันก็กลายเป็น เฉียงมาแบบเนี้ยเฉียงเป็นสี่สิบห้าตลอดเลยเหรอ เพราะว่ามือลักษณะของมือ มือมันมันต้องอยู่ในระดับอย่างนี้อย่างเดียวใช่ไหม ก็ไปคิดเอาว่าควรที่จะเป็นแบบไหน ทีนี้ผมแห้งนะครับผมแห้ง ผมแห้ง ถึงมันจะกรีดไม่ได้ว่าเป็นกลีบส้มนะแต่ให้เราพิจารณาด้วยกันว่า ร่องของเส้นผมที่มันดู แยกเป็นกลีบเนี่ย ผนวกกับเราใช้หวีกลีบนะครับกลีบเป็นอันดับแรก อย่างที่บอกหลักการเดียวกันก็คือผมแห้งผมเปียกก็คือนิ้วเราเนี่ย นิ้วชี้เรา พอเราจะ สอดหวีเข้าไปเพื่อที่จับเส้นผมใช่ไหมนิ้วเราต้องรีบลงมาเลยนะครับนิ้วเราก็ต้องรีบลงมาเลย นะครับ พอนิ้วเราลงมาปุ๊บเรากระโดกปลายหวีขึ้น เพื่อที่ให้มันเอื้อต่อนิ้วเราสามารถที่จะคีบได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนในกลีบข้างๆเนี่ยก็คือให้วาดมาเลย ให้วาดมาได้เลยครับ ให้วาดมาได้เลย มันหลายอย่างที่จะต้องพินิจพิเคราะห์ในการเรียบเรียงรวบรวม เพื่อที่จะเอามาใส่ในกระบวนการของการตัดซอยให้มันสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับมันก็เลยมีปัญหาเพราะฉะนั้นมันสำคัญที่สุดเลยก็คือการฝึกฝน นะครับ และอย่างหนึ่งก็คือไม่ต้องกลัวหลังจากที่เราแบ่งเป็นกลีบส้มแล้วใช่ไหมกลีบส้มซอยเราเสร็จแล้วเราสามารถมาทวนเช็คได้นะเราสามารถมาทวนเช็คได้ เพราะอย่างที่บอกว่าผมสั้น ผมสั้น มันจะต้องขนานกับผนังศีรษะ นะครับขนานผนังศีรษะ เราจะ เอียงแบบไหนก็ได้ก็คือมันจะต้องขนานผนังศีรษะ นะครับ สำคัญการฝึก ไอ้คนบางคนก็คือเรียนเรียนในห้องเรียนทรงหนึ่งสามวันเจ็ดวัน เสร็จแล้ว จบเข้าใจเข้าใจตอนเรียนแต่หลังจากนั้นเวลาเราไปอยู่ร้านเราไปรับบริการลูกค้าคนจริง ปฏิกิริยาสายตา ญาติพี่น้องที่มามาด้วยกัน บางครั้งเขาชี้ว่าจุดนี้จุดนี้บกพร่อง เราประสบการณ์เราไม่มีเราไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เส้นผมการเดินทางของเส้นผม รูปทรง รูปพรรณสันฐาน มันจะต้องเอามาวิคงวิเคราะห์ในเรื่องของทำอย่างไรเพื่อที่จะสนองความต้องการของลูกค้าให้ได้ ก็ลองทบทวนดูครับ ผมนึกอะไรได้ผมก็จะพยายามที่จะทำเพื่อที่จะเป็นการ ส่งมอบ ประสบการณ์ในส่วนของผม ย้ำนะครับของผม คนอื่นผมไม่รู้ อีกสิ่งหนึ่งนะครับหลังจากที่เรา เราไล่ระดับกลีบส้มแล้วนะฮะ เราซอยไล่ระดับกลีบส้มเรียบร้อยแล้ว นะครับ ซอยไปเรื่อยๆนะฮะจนเสร็จหมดทั้งศีรษะแล้วนะฮะ ทีนี้ อีกสิ่งหนึ่งที่ที่ที่ผมบอกว่า เราสามารถวาดมานะวาดมา วาดมานะครับ เพื่อเป็นการเช็คผมนะครับ แต่อีกสิ่งหนึ่งก็คือการเช็คผม ของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เราซอยเสร็จเรียบร้อยแล้วบางครั้งเราอาจจะเป็นลักษณะ แทนที่จะเป็นเช็คในแนวของกลีบส้มในแนวตั้งนะครับ มันอาจจะเป็นลักษณะของ ของมุมทะแยงนะครับ เป็นมุมทะแยงแบบนี้นะ นะครับ เป็นลักษณะเหมือนสะพายแล่งนะครับ เป็นการทวนนะฮะ ไอ้เส้นที่เราวาดไปรวมกันเนี่ย ถ้ามันโผล่เราก็สามารถตัดได้อีกนะครับเป็นการเช็คหลังจากที่เราซอย ของแนวตั้งก็คือกลีบส้มถ้าเราคิดว่ามันไม่ดี หลักการก็คือ พอเราใช้หวีจับเส้นผมเรียบร้อยแล้วนะ นิ้วเราวาดเพื่อที่จะคีบ ให้เราพยายามใช้ในส่วนของ ตรง ตรงด้านของนิ้วก้อยนะฮะ วางไว้ที่ที่ศีรษะลูกค้าเลยนะ พอเราคีบผมเสร็จปุ๊บ เรายังไม่ต้อง สวิงหวีขึ้นนะก็คือเราใช้นิ้วเสร็จปุ๊บเราใช้ เราใช้ช่วง ช่วงนิ้วก้อยเนี้ย เป็นตัวรองที่ผนังศีรษะเสร็จแล้วค่อยๆโยงโยงนิ้วขึ้นนะ โยงนิ้วขึ้น นะครับ จับปุ๊บ ยกขึ้นนะ นิ้วตามหวีเลยนะนิ้วตามหวีก็คือรวบไปเรื่อยๆนะครับ สายตาเราก็มองว่า ในขณะที่เราจับเส้นผมนิ้วเราคีบปลายมันเท่าไม่เท่ากันเราก็ตัดเพราะเรารู้ใช่ไหมว่า เราซอยในกี่องศา ด้านหน้าก็เหมือนกันนะ ด้านหน้าก็ ด้านหน้าก็ให้วาดมาเลยนะครับเพราะเรารู้ว่าเรา ยกกี่องศาถึงไงเราก็ เราก็ซอยไปแล้วในในส่วนของกลีบส้มนะครับ แต่นี่คือระบบของการเช็คการทวน มันเป็นการทวนครับ เพื่อความรอบคอบอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ เสร็จแล้วเราก็ไดไดเรียบร้อย เราก็อาจเช็คเช็คหนาบางใช้กรรไกรฟันนะฟันปลายปลาย สมมุติว่านี่มันแห้งแล้วเรียบร้อยแล้วนะ สมมุติว่ามันแห้งแล้ว การฟันไปปลายก็คือจุดให้ให้สายตาเรามองเราหวีผมนะครับให้เราสังเกตว่า จุดไหนที่มันดูแล้วมันยังดูเป็นก้อนดูหนาๆบางๆ บางทีสายตาเราอาจจะ ไม่ใช่จะแน่นอนเราสามารถที่ ใช้กรรไกรนะกรรไกรสอดเข้าไปในช่อที่เราคิดว่ามันหนา แล้วเราก็ใช้หวีเกี่ยขึ้นมาแล้วให้เราสังเกตนะให้เราสังเกต ถ้ามันหนาจริง สอดคล้องกับสายตาที่เรามอง เราก็ทำแบบนี้นะครับ แล้วมอง นะครับมันจะเห็นในกรณีที่มันโผล่ออกมาจากหวี สมมติว่าใช้กรรไกรฟันนะเราก็ใช้กรรไกรฟันไปปลายนะครับ อย่าลงไปลึกมากนะฮะเพราะว่าผมสั้นโคนมันสั้นมันจะโด่งมา มันจะดัน ยิ่งเวลาสมมุติว่าถ้า ผมก็แห้งสนิทมันจะเป็นรอยโหว่ในกรณีที่ฟันโคนลึกมาก เพียงแค่แค่ฟันไปปลายนะฮะ ไม่จำเป็นว่ามันจะต้องทุก ทุกส่วนบนศีรษะ เพียงแค่ เราใช้หวีนะครับสายตาเราก็มองจุดไหนที่ดูหน้าหนาบางๆ เราก็สามารถทำให้มันกลมกลืนได้มันไม่ใช่ว่าจะต้องไล่ ไล่ทุกส่วนมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ในอีกหัวข้อหนึ่งนะครับที่ผมจะพูดถึง ในกรณีที่วิธีการเช็คในส่วนที่ว่า หลังจากที่เรา ตัดผมเสร็จสิ้นกระบวนการในทุกขั้นตอนนะจนเป็นรูปทรงที่ดีนะครับ แต่ทีนี้หลังจากที่เราเสร็จสิ้นกระบวนการในการตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากที่เรา อาจจะส่งมอบงานนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าเราชงนขึ้นมาว่าเอ๊ะ เวลาเราจัดเซตทรงให้ลูกค้าแล้วเงี้ย ในกรณีที่ลูกค้าเขา เอียงไปซ้ายเอียงไปขวา เหมือนกับว่าส่งสัญญาณว่า มันอาจจะมีบางจุดนะครับที่ดูแล้วความสูง ซ้ายขวาอาจจะไม่ เท่ากัน ด้วยปัจจัยอย่างหนึ่งก็คือ ช่าง ทุกคนนะรวมผมด้วย อาจจะมีความถนัด อาจจะมีความถนัดในการ ตัดด้านขวาขวามือของช่างหรือ ตอนนี้ตอนนี้ ตอนนี้ก็คือที่ที่ตามคลิปนี้ก็คือด้านขวาลูกค้านะครับนี่คือด้านนี้อาจจะ ถนัดสำหรับช่างหลายๆท่านที่ถนัดด้านขวานะครับ แต่ช่างที่ถนัดด้านซ้าย ก็อาจจะ ความสวยงามที่มันจะมีมากเพราะความถนัดของช่างมือซ้ายก็คือซ้ายมือของลูกลูกค้า นะครับ วิธีการตรวจเช็คนะครับ ในกรณีที่ในกรณีที่ กริยาของลูกค้าอาจจะสื่อ ส่งสัญญาณว่าเอ๊ะ ลุกลี้ลุกลนมองซ้ายมองขวา นะครับมองกระจกนะครับหรือว่าหันหลัง ไปมอง ไปมองญาติหรือว่า เพื่อนอะไรที่มาตัดด้วยกันอะไรประมาณนี้มาเป็นเพื่อนกันนะครับ เพราะอารมณ์แบบนี้ มันจะเกิดขึ้นทั้ง barber ซาลอนนะครับในกรณีที่ เหมือนกับว่าไม่มั่นใจว่าเอ้ย มันจะเท่ากันหรือไม่ยิ่งเส้นผมทรงผมที่ เน้นทรงสั้นๆโดยเฉพาะทรงเสยนะครับทั้งหญิงทั้งชายนะครับ เริ่มเลยนะหลังจากที่เสร็จสิ้นกระบวนการในการซอยเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นการสร้างฐานการเก็บรายละเอียดนะครับการซอยด้านบนการเช็คหนาบางอะไรต่างๆเหล่านี้ นะครับ แต่มันจะมีวิธีอีกวิธีหนึ่งก็คือการเช็คมวลรวม ที่ผมเคยพูดไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แต่มาก็คือจะเสริมอีกส่วนหนึ่งที่ว่าอะไร เพื่อเห็นภาพได้ชัดเจนสมมติว่านี่นี่คือ นี่คือถ้ามอง มองจากด้านบนนะครับมองเห็นรูปศีรษะนะครับมอง ถ้าเรามองอยู่เหนือ เหนือศีรษะลูกค้าก็คือมองจะเห็นภาพรวมนะครับ ในกรณีการซอยธรรมดาก็คือซอยแบบนี้ถูกไหมก็ซอยแบบนี้นะครับ นะครับกีบส้มนะครับก็ยกแบบนี้ถูกไหม ซอยแบบนี้นะครับ นะครับด้านนี้ แล้วนี่แล้วนี่ก็คือด้านแบบนี้ด้านเนี้ยด้านคือด้านด้านซ้าย ด้านซ้ายลูกค้าคนที่ถนัดขวาช่างถนัดขวานี่ก็คืออาจจะไม่ถนัดนะครับอาจจะไม่ถนัดนะครับ เพราะว่าด้านเนี้ยด้านขวาลูกค้าเนี่ยหรือด้านขวาเราเนี่ย มันอาจจะมีความถนัดเพราะว่าอะไร การคีบผมมันอาจจะง่ายนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันจะมีวิธีการเช็คนะครับหลังจากที่เราซอยเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม กีบส้มธรรมดาก็ทำไปนะครับแต่ผมจะแนะอีกวิธีหนึ่งก็คือ ให้เราเบี่ยงมาเป็นลักษณะเหมือนกับว่าอะไร ทะแยงมุมนะครับ ให้เป็นทะแยงมุมแบบเนี้ยนะครับ หวีมาแบบนี้ใช่ไหมเป็นทะแยงมุมแบบเนี้ยนะครับ ทะแยงมุมแบบเนี้ย เราจะขึ้นกีบไหนก่อนก็ได้ครับเราจะขึ้นกีบไหนก่อนก็ได้นะ เราสามารถตัดได้ถ้าจุดไหนที่ว่าดูแล้วอ่ะ มันยาวนะครับตัดนะครับตัด นะครับตัด กีบไหนก่อนก็ได้ครับ แล้วก็มากินข้างหน้าก่อนก็ได้นะครับ นะครับ ในกรณีทรงเสยนะครับมันจะเท่ากันหมดเลยเพราะว่าอะไร เราจะตัดให้มันขนานกับรูปศีรษะนะครับ มาถึงด้านซ้ายลูกค้าบ้างนะครับมาถึงด้านซ้ายลูกค้าบ้างเราก็อาจจะเดินเอี้ยวตัวมานะเอี้ยวตัวมาอยู่ มาหันหน้า หันหน้าเหมือนกับว่าอะไรเผชิญกับด้านหน้าลูกค้านะครับแต่ที่ว่าเรา เดิน เลื่อนมาอยู่ด้านซ้ายลูกค้านะครับเดินมาอยู่ด้านซ้ายลูกค้าเพื่อที่เราจะวางมือวางมือให้มันแนบศีรษะได้สะดวกเรานะครับ ดีกว่าเราจะไป มาตัดแบบ แบบหงายมือแบบนี้นะมันค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ เพราะว่าถ้าเราเดิน เดินเอี้ยวมาตัวมาอยู่ด้านข้างซ้ายลูกค้าเนี่ยมันจะวางมือลักษณะเหมือนกับว่าอะไร วางวางมือได้ ในลักษณะคว่ำมือติดกับผนังศีรษะได้ดีกว่าแล้วเราสามารถที่จะคีบผมได้ดีกว่านะครับ นะครับ ก็หวีมาแบบนี้นะหวีมาแบบทะแยงมุมแบบนี้นะทะแยงแบบนี้เลยนะ นะครับ กีบส้มเลยนะกีบส้มเลยนะจุดไหนที่มันยาวกว่าเราก็จะมองเห็นนะครับ นะครับ จะกีบเล็กกีบใหญ่ไม่สนใจอย่าไปสนใจมากเพราะว่าอะไรกระบวนการในการซอยครั้งแรกเราเริ่มไปเสร็จสิ้นแล้วนะครับแต่นี่คือการเช็คมวลรวมทั้งหมด การเช็คมวลรวมทั้งหมดมันเหมือนกับว่าอะไรเราเช็คด้วยความที่ เพื่อที่จะส่งในเรื่องของ ให้มันให้มันส่งผลต่อความรู้สึกลูกค้าว่าเออช่างคนนี้ มีความละเอียดมากในกรณีที่ยังสามารถที่จะมาทบทวนได้อีกนะครับ แต่การที่จะทำแบบนี้ ก็อาจจะต้องสังเกต อากัปกิริยาสายตาลูกค้า หรือกริยาบางอย่างที่ส่งสัญญาณ ว่า ลูกค้าเกิด เหมือนกับว่าอะไร เขาอาจจะ ไม่ค่อยมั่นใจในเรื่องที่ว่าอะไรซ้ายขวาเท่ากันหรือไม่นะครับ อาจจะมีเวลาลูกค้ามองกระจกก็อาจจะมีลักษณะเหมือนกับว่าเสยนะครับเสย เสยผมขึ้นไปแล้วก็เอียงซ้ายเอียงขวานะครับ เราสามารถที่จะทำ แบบนี้ก็ได้หรือ หรือในกรณีที่เราเข้าสู่วิธีการซอยทั่วไป ซอยทั่วไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเราสามารถที่จะทำต่อเนื่องวิธีเมื่อกี้ที่เช็คผมแบบเมื่อกี้สามารถทำต่อเนื่องรวบรัดได้เลยโดยที่ว่า ไม่ต้องให้ลูกค้าสื่อสัญญาณว่าร้องขอว่าตรวจเช็คให้กูดูอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้ไม่จำเป็นเลยฮะ เพราะมันเป็นวิธีการของ ของช่างอยู่แล้วทุกคนที่จะต้องมีการกระบวนการในการตรวจสอบนะครับ ด้วยการวิธีความถนัดการฝึกฝนของแต่ละคน สิ่งที่ผมพูดมันก็เป็นเพียงอีกเสี้ยวหนึ่งที่มันมีอาจจะมีหลายมุมมองนะครับ แต่ทีนี้ ผู้เสพ ก็สามารถที่จะเลือก บริโภค ได้ทุกอย่างหรือ บอกปัดที่จะบริโภคสิ่งที่จะเสพ นะครับ